สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองความสูงของโดรนตัวนี้กันนะ ราคาหลักร้อย มาพร้อมกับระบบล็อกความสูงขึ้นบินอัตโนมัตินะ เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะบินสูงขนาดไหน อันดับแรกเปิดรีโมท เปิดตัวลำ ดันขึ้นหนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะเป็น calibrate ที่ตรงนี้นะ เห็นรูปดาวเสาร์ไหม อันนี้คือการ calibrate ต้อง calibrate ทุกครั้งก่อนขึ้นบินนะ ตอนนี้เราบินกลางแจ้งเราต้องปรับเกียร์ เกียร์อยู่ด้านนี้ครับ อ่า ปรับเกียร์แล้ว เดี๋ยวเราลองขึ้นบินด้วยปุ่มเดียวกัน เห็นไหมเนี่ย สูงมากเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นโดรนไหม ตอนนี้มีลมนะกำลังสู้ลมอยู่ สูงมาก ลงมาหน่อย มองไม่เห็น มาแล้ว มาแล้ว